ตอนบ่ายแล้วเจ้า นี่จะทำกับข้าวเที่ยง พี่จะแย่งกินนะ
เรื่องประปามาแล้ว
แกงนอ เจ้า
เรื่องประปามาแล้วใช่แล้ว
หน่อกิ่งเนาะอันนี้หน่อไม้อะไรพี่
แม่นแม่นแม่นนอหวาน
หน่อหวาน
นอกิ่งนอกิ่งนอไม้หวาน
จะแกงกินมาตอนในเจ้าหน่อไม้ มาพี่
สูตรนี่
อะไร
จีพริกหนุ่มจีกจีกใส่ก็กินกอ
มา
มาลุ้นกันนะครับ
มารุ้นกันนะครับจะออกมาแบบไหน
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
จีพริกเนาะ
อยู่ฝาที่ว่าอย่างนั้น
ใช่
ถ้าจะหอมหอมพี่เนาะเอา
กู ลงมือเลย
อันก็ จีหอมด้วยเนาะ
แม่น
จะต้มนอมเจ๊กะก็จะจีได้ก่อน
เดี๋ยวรอตัดเดี๋ยวก่อนจีพริกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะนี่พริกดาทานกำลังหม้อเลย เดี๋ยว อันนี้ป้ากับไปลากกินกาแฟเซเว่นสูตรตะวะ
ได้มาหมูแก้วเนาะ
คนมาเสียบ
สูตรตะวะสูตรตะวะ
จ้ะ ครัวเจ้าครัวบ้านนอกครัวกลางนาเจ้า
ฝาอยู่ก็ ว่าฝาอย่างนี้ที่อุ้ยมันเลย
นี่
ฝาคือฝาอันนี้มันเอิ้นที่ ฮะ ฝาอุ้ยมาตัวอย่างไหนวะ
จะหอมหอมเนาะพี่
หอมกะสูตรนี้หอม
ว่าอื่นเอ๊ะหาฝาก่อน
แต่บ่ฮู้ว่าใครได้เคยลองของก็
ฝานี้มันอุ้ย
อุ้ยยายมอนนั่นเอาผักละก่อนพี่ผักละเอา
แต่เราเอากะ
เอ๊ะฝานี้เนาะ
ใส่แกงก็บ่ล้น
อะหยัง
ผักละ
ใส่แกงเลยกะ ล้นใส่อีกหรือจะได้
ล้นกินเนี่ย
โอ้ใส่เลยแกง
นี่
เออได้มาเสียขังเสียละ
ใบแกนี่ถ้าชอบก็คือล้นแต่ว่าหยอดมันเฮาก็ถ้ามีก็ต้องใส่มันจะได้หอม
เสียก่อน
แต่ถ้ามีก็แล้วไป
อันก็เอามาบวบนะพี่น้อง หั่นมาบวบหั่นแน่ เจ้ากุนเอามาบวบได้ก็ลูก เนี่ยสูงขนาดเอาหน่อยชี้ใจก่อน
เอาลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
เอา
เอาลูกเล็กพอแล้ว
จะหัก เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาเก้าอี้ห้องมา
เอาไป นี่
มีอยู่ไหนเอามาให้ป้าหลังหนึ่ง
ให้ชูกัน
นี่
เดี๋ยวป้าจะนั่งตกเบ็ด
เอามาบวบเอาลูกเล็กๆค่อยๆเลยจะลูกห้ามดึง
ตอนบ่ายเราจะนั่งตกเบ็ดกันนะโชกุน
ระวัง
โชกุนได้ยินกันนี่
ได้ยิน
โชกุนจะตกไหนป้าจะตกซาปุ่น
ฮะ
ป้าจะไปนั่งจอมซาปุ่น
จะสะต่อมซาเล็ก
ซาเล็กอยู่ไหน
ซาเล็กนี่
บิดอาจจะหักเด็ดเลย
ฮือตาไม่ฮือพอ
เด็ดคนเลย
ฮะ
นะเด็ด
ซาเล็กอยู่ไหน
ลงดึงห้ามดึง
อย่าดึงอย่าดึง
เด็ดอีกเด็ดไปหักเลยหักข้างนี้เลย
ซาเล็กอยู่ไหนซาน้อย
หักเลย หักเลยให้ นี่อยากไปเกี้ยงไง
เอ อ นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาใส่แกงนอ หมอเนี่ย
ยังตั้งหม้อแล้วนะ
ได้แล้วกันนี่
ได้
ได้แล้ว
แล้วก็ปาดเลย
บอกปลาเตื้อเปิ้นจะหยืบเปลือกออกอยู่
เดี๋ยว หยิบหูจักคำว่าหยิบเปลือกก่อน
ไม่รู้จัก
เปิ้นจะหยืบเปลือกโอ้
ไม่รู้จักเลย
อันนี้คือเน็ตแต่ถังอันนี้ยังมันปักก็ไงอันนี้
อันนี้เขาซื้อต่างหากไง
นี่ป้าจะเอาน้ำใส่น้อยหนึ่งก่อนเยอะแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาผักยานางน้ำยานางใส่
ทำไมเอาไปบ่อยจัง เอาไปถอดทิ้ง
ต้มให้นอหวานน้อยหนึ่ง
เจ้าจงเอาหัวใหญ่เพราะฝาใหญ่เพราะว่าเขาได้ล่างได้มือล่วงลงได้นะ
อ๋อ แม่นแม่นเขาถ่ายอยู่นะ
เอ้าแล้วฝามันไปไหนฮะ จะต้มนอก่อนเนาะ
ต้มนอคือมันสักกำหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำยานางใส่ พร้อมกับพริก
ตอนหลังน่ะ
มือจะดำไหมเนี่ย
ห้องสองห้อง
ไม่ได้ไม่เป็นไร
คู่คู่ตัว
ล้างไม่ออก
ล้างออกล้างออก
อย่ามาโกหก
ไม่โกแม่ก็ทำบ่อยคั้นอะไรยังไงก็ได้จนให้มันเป็นน้ำเขียวให้ได้
เนี่ย ซักผ้า
ทำแบบซักผ้าก็ได้
ได้ตังมา ชื่อนั่นชื่อนี่ตัว
หา
มันอยู่ในแผงนี่ก็
นี่คือน้ำตาล
บีบเสื้อนะครับบีบเสื้อ
เออนะเป็น
มีแพงรสดีมี ดูฟังเสียงหม้อเดือด
กิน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 
<laughs>
ห่อน
ตามหอมหอมมันยังเนาะ
สุดยอดซูเปอร์เชฟ ครัวบ้านทุ่ง โอ้นอ เดือดแล้ว สุดยอดผ้าทำครัว
เป็กมาเพอีกแล้วก็เขา ทำ สั่งที่นี่
ถ้ามีป่าห้าเขาก็ใจหัวป่าทูแตนได้ในแกงนอ
แม่อยู่นั่น
หัวน้ำแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน
พอบอกว่าคุณเอาแมวมาเอาน้ำมันมาแต่ถอดนี่ไหม
บอกแล้ว บอกแล้วเจ้า ซับประเทศเลยฝีมือเวียมอน
เดี๋ยวก่อนเนอะย้ายหนังจะได้ผมได้แต่มาแม่ก่อนเนาะมารยาทดีๆหน่อย
หัวน้ำแห้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่กระลาบบัว
ใส่แอปอะเดี๋ยวหัวน้ำแห้ง
เด็กแกนใหญ่โยกป้อมขึ้น
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาอย่างก็
ใหญ่แกน
เดี๋ยวจะเอา
อ้อมสักแกนบอกไม่อัน
มันกำลังไปเล้งพออยู่กำลังจะกำอีว่ะเอ๊ะกูจะเอาแกนใดดี มาเตะนี่ก็พลอยเตะพลอยว่ะ
โอ้ได้ ส่วนหวายก็ปะเต๋อ
ลุดมือมาแล้ว
ปะเต๋อเนี้ยหวาย
นี่ยัง
ปะเตะนี่ปะเลือกปะเต๋อหน่วยใหญ่ใหญ่
ที่ไหน
ส่วนหวายกันน้ำหนัก
ใส่หัวปลาทูเขาก็จะลดเกลือลดมันนี่ลงเพราะว่า
เฮ็ดก่อนได้ใส่นอนแล้วเนาะ มาใส่กับจะมันเดี๋ยวมันจะนึ่งยำ
มันจะเค็ม
นี่เนี่ยตำที่คานแล้วนี่นั่งดาตำที่คานเนอะ
ถ้าแกงอยู่ตำต่งตำอย่างถ้ามีปลาห้าก็ใส่เอะ
มันได้แล้ว
ใจไม่ใครได้จะซ้อนเนาะ
ถ้าอีสานคนเหงาเนาะ
อยู่กลางทุ่งนา อุปกรณ์อาจจะบ่ครบ
เดี๋ยวตาจ้อนว่าถูกเลขตาจ้อนจะแปลงขามนี่นะได้ตาจ้อนจะแปลงที่หนังนี่แล้วแกจะเอาเซลล์
อ่ะ มันจะเป็นก้าง
รอถูกเลขนะพี่ดา
อ๋อเตอะถูกเลขกับครูไปเตอะอ่ะ
ซื้อกับบ่ซื้อสักเตี่ย
ใส่นี่ละเด้อใส่พริกละเด้อ
นี่แล้วมาบวบนี่แล้ว
เรียกไปใส่
โอ้ยเอ็มมาตรง
อุ้ย
อันนี้น้ำยานางเอานั่นออกแล้วเนาะ
เจ้า
ใส่ไปเลยใบพองก็เป็นอย่างไร
ใบอย่างป้ายายม้วนเอาขวางให้ปูกิน
ความเข้มข้น
มาบนละเออ
ความเข้มข้น
โอ้แต่มาเตะอู้เนาะ
โอ้น้ำหมกอีเมาะ
จะลำ
แล้วมันเตะไหนมานั่นนี่
น้ำหมกอีเมาะไปอร่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยก็มาล้ำ
ใส่น้อยก็บ่ล้ำ
ใส่น้อยกับบะล้ำ
ใส่หลายใส่หลายแต่ น้อยก็ล้ำใส่หลายก็ล้ำนะดะ
เอาน้ำห้าเอาไปไหนนะ ใส่ก็
เดี๋ยวก่อนรอจิ้มพอก่อนรอจิ้มน้ำหัวปลาทู
ว่าน้ำปลาห้าอูปอไข่หัวไข่หัว
รอจิ้มน้ำปลาทูพอกำหนึ่งถ้าว่ามันเค็มเราก็จะใส่ปลาห้าเข้าไปเพิ่มความนัวแหมอันหนึ่ง
ไอ้ม้วนว่าน้ำปลาห้า
เออ ใส่ปลาร้า โอ้ถ้าจะนัวค่ะนะเจ้า
พอก่อน พอแล้วเนาะ
เจ้า ปลาร้า มันออกเค็มอยู่เด้อันนี้
ปลาห้านี่เค็มกัน
ใส่มะบวบเหมือนกัน โอ้ยกลิ่นหอม
ที่ห้องกะทิอันนี้มันจะกินยากไปจ้ะตัดกึ่งอะ
มาเดี๋ยวเอาตัดถุงน้ำน้ำ
เออ บอกพอดีคำ
ถ้าไปเวียงแม่ไปตัวจะไปซื้อนั่นไปเป็นพวก เขาเกี่ยวเอาไหน
อีแม่มได้ไปไหนก็ถามอีแม่กะ อ่ะ
เสร็จละกะ
เสร็จแล้ว
ใส่ผักละใส่ชะอมเลยเนาะ
ใส่แล้ว
ไอใส่ผักป้อมเปอร์ล่ะ
เออ
ชีฝรั่ง
ไปไหนอ่ะ
อยู่ฮะนะ
หมดเลยกันนี่
จะหมดแล้วก็ได้
ใส่สามต้น
ใส่ละพอละ
อ่ะตัดแบบนี้อ่ะ เมืองบ้าน
เออ
เดือนนี้แล้วมันยังมัวแต่เกี่ยวเข้า
อย่างนั้นแหละ โอ้ยกิน สุดยอดพี่น้องเจ้า ยังหอมเลยเจ้า
ดูใบยาวก็มีอ่ะ
เนี่ยแซ่บ
ไปว่าอันว่าอีขอจิ้มแถวกัน ถ้าจะลำ
กะกินก็ตึง ต้องห้องแล้ว เอาแต่เนาะ
เอาแต่ละ
จะมานะเจ้าพี่น้องเนอะกับข้าวแล้วละเจ้านี่
แกจากไหนก็ไปอ่ะใช่ปลาละ
เข้าเหรอ
เดี๋ยว
มาจอนมินตีร้องอันนั้นอยู่ยัง
พอกับข้าวจะกินตอนเที่ยงนี่เจ้าเนาะ
อืม
มันตีร้อง
ตำมะละกอเจ้านี่
สวิงนั่นน่ะยัง
แกงหน่อไม้นี่ โอ
ใครเข้า
้
เข้าอ่ะนอน
มากินเลย
นั่งเลย
โอ้อันนี้ลืมบุ๊บ
มาเนอะมาเนอะ
เอาค่ะไปปลาทูมันย้ายไปกินละมั่ง
ก็มันมีหะตัวมีแข่งเนาะ
ลูกกูกินยังวะ
ไปถูกยิ้ม
เกงหน่อมากินก็ไอ้
อันนี้มันกินก่อน